สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ของสิ่งนี้ห้ามมีในห้องนอน อัปมงคล มีแต่เจ็บมีแต่จน ให้รีบเอาออกค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ห้องนอนถือเป็นห้องที่สำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเป็นสถานที่ที่เราไว้ใช้พักผ่อน และฟื้นฟูร่างกายจากความเหนื่อยล้าที่เราต้องเจอมาตลอดทั้งวันค่ะ ดังนั้นเราจะมาดูกันว่า ฮวงจุ้ยห้องนอนที่ดีมีสิ่งไหนบ้างที่ควรหลีกเลี่ยง และไม่ให้นำมาไว้ในห้องนอน มาติดตามรับฟังค่ะ หนึ่ง กระจก จริงๆแล้วกระจกสามารถมีไว้ในห้องนอนได้นะคะ แต่ว่าตัวกระจกเองต้องไม่อยู่ในตำแหน่งที่เรานอน หรือทำอย่างไรก็ได้ค่ะ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดเงาสะท้อนเวลาที่เรานอนหลับพักผ่อน เพราะกระจกมีลักษณะของธาตุน้ำ ซึ่งจะคอยก่อกวน ทำให้เราพักผ่อนไม่เต็มที่ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรหาผ้ามาคลุมไว้ สอง หัวเตียง หัวเตียงที่ดีควรเป็นลักษณะตันทึบ และยกสูง ไม่ควรมีช่องว่าง เปิดโล่ง ส่วนหัวเตียงที่แนะนำที่สุดจะเป็นหัวเตียงที่ทำด้วยไม้ และรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ จะมีลวดลายหรือไม่ก็ได้ค่ะ โดยที่หัวเตียงต้องมีขนาดพอเหมาะกับตัวห้องนอนด้วย ถ้าห้องเล็กเกินไป แต่หัวเตียงกับเตียงใหญ่มาก จะก่อให้เกิดความไม่สมดุล สาม แหล่งน้ำ ห้องนอนเป็นห้องที่ไม่ควรมีแหล่งน้ำอยู่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ปลาหรือน้ำพุเล็กๆ อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าอาจจะเป็นขวดน้ำดื่มเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ เพราะหากมีเสียงรบกวนแม้แต่เล็กน้อยก็ตามค่ะ ย่อมทำให้ร่างกายพักผ่อนไม่เต็มที่ อีกทั้งยังไปขัดขวางฮวงจุ้ย ทำให้ความสัมพันธ์ของคู่รักแย่ลงด้วย สี่ คานเหนือเตียง คานในฮวงจุ้ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างไม่โอเคค่ะ ยิ่งมาอยู่ในตำแหน่งห้องนอนด้วยแล้ว ต้องหลีกเลี่ยงให้ดีค่ะ โดยไม่ควรให้คานอยู่เหนือบริเวณที่เรานอน เพราะจะทำให้ร่างกายของเรารู้สึกอึดอัด และพักผ่อนไม่เต็มที่ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ แนะนำให้หาผ้ามาบังบริเวณคานไว้ค่ะ ห้า สีภายในห้องนอน สีและการตกแต่งภายในห้องนอนนั้น ควรเลือกให้มีความเป็นธรรมชาติ พยายามหลีกเลี่ยงสีที่สว่างหรือสีโทนร้อน เพราะมีการพิสูจน์มาแล้วว่าส่งผลกระทบทั้งทางบวกและลบต่อประสาทส่วนกลางในร่างกายค่ะ โดยสีโทนสว่างนั้นจะเข้าไปรบกวนระบบประสาทยามที่เรานอนหลับ เพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงสีโทนสว่างดีกว่าค่ะ หก อุปกรณ์ไฟฟ้า ทีวีคอมพิวเตอร์ หรือแม้แต่เครื่องเสียง สิ่งเหล่านี้หากเป็นไปได้ ไม่ควรนำมาไว้ในห้องนอนเลยค่ะ ควรเอาไปไว้ที่ห้องนั่งเล่นจะเหมาะสมกว่า แต่ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรปิดเครื่องให้เรียบร้อย เวลาพักผ่อน เพราะสนามแม่เหล็กไฟฟ้าจากอุปกรณ์เหล่านี้จะมารบกวนเวลาที่เรานอนหลับพักผ่อน ทำให้สุขภาพร่างกายของเราแย่ลงด้วย เจ็ด หิ้งพระหรือรูปบุคคลที่ล่วงลับ สิ่งเหล่านี้ควรจัดแยกให้เป็นที่เฉพาะ ไม่ควรนำมาไว้ในห้องนอน ก็อย่างที่รู้กันค่ะ ว่าห้องนอนนั้นนอกจากไว้พักผ่อนแล้ว ยังใช้สวีทหวานกับคนรักด้วย คงจะดูไม่ดีแน่ๆ หากมีหิ้งพระหรือรูปไว้ในห้องนอน ราวกับว่าคอยดูเราอยู่ตลอดเวลา แปด ชั้นวางของเหนือหัวเตียง สิ่งนี้ก็ส่งผลคล้ายๆกับคานบ้านค่ะ เพียงแต่ว่านอกจากจะรบกวนการนอนของเราให้พักผ่อนอย่างไม่เต็มที่แล้ว ยังมีความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดอันตราย เวลาหลุดล่วงลงมาเวลาที่นอนอีกด้วยค่ะ แค่คิดก็อันตรายว่ามันจะหล่นลงมาทับแล้ว ลำดับต่อไปมาติดตามรับฟัง การจัดฮวงจุ้ยห้องนอนควรทำอย่างไรให้รับทรัพย์ หนึ่ง ใส่ใจตำแหน่งการวางเตียงนอน ในการวางเตียงคุณควรให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะการวางเตียงนอนที่ถูกจุดตำแหน่งก็สามารถปรับดวงชะตาชีวิตของคุณได้ค่ะ ซึ่งตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดในการวางเตียงนอนตามหลักฮวงจุ้ยก็คือตำแหน่งของผู้บังคับบัญชา คือควรวางเตียงในจุดกลางห้องในมุมทะแยง ห่างจากประตู ในจุดจุดนี้ในความเชื่อของฮวงจุ้ยโบราณเชื่อกันว่าเป็นจุดที่มีความมั่นคงสูง ไร้ศัตรูปองร้าย เพิ่มความรู้สึกปลอดภัย และยังช่วยเพิ่มพลังงานบวก ทำให้นอนหลับสบายตลอดทั้งคืนค่ะ สอง ใช้สีมงคล การเลือกสีมงคลสามารถเสริมดวงด้านต่างๆได้ โดยเฉดสีแต่ละสีก็ช่วยเสริมดวงชะตาที่แตกต่างกันไป เช่น สีชมพู เสริมความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดี ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆ เหมาะสำหรับคู่รักที่แต่งงาน แต่งงานมาแล้วหลายปี หรือคู่รักที่มักมีปัญหาทำให้ผิดใจกันบ่อยๆ จนทำให้ความสัมพันธ์เย็นชาห่างเหิน และยังเหมาะสมสำหรับผู้ที่การเงินฝืดเคือง เพราะสีนี้ช่วยเสริมเรื่องโชคลาภการเงินให้ดีขึ้นด้วยค่ะ สีม่วงอ่อนเป็นสีที่เหมาะสำหรับผู้ที่ทำงานใหม่ หรือกำลังลงทุนทำธุรกิจบางอย่าง เหมาะเป็นสีแห่งความก้าวหน้า ช่วยเสริมดวงชะตาการงานให้ประสบความสำเร็จ สีครีมช่วยเสริมดวงด้านสุขภาพ ให้มีสุขภาพแข็งแรง เหมาะกับการทาสีห้องคนป่วย ผู้สูงอายุหรือเด็กเล็ก สีเทาเป็นสีที่ช่วยเสริมเรื่องของสติปัญญา ช่วยให้มีสติคิดอ่านฉับไวสมบูรณ์ สีเขียวเป็นสีที่ช่วยเรื่องของสุขภาพการเงินเพิ่มพูน ความมั่งคั่ง ดึงดูดการเงินให้เข้ามาตลอดปีไม่มีขาดค่ะ สีส้มเหมาะสำหรับการแต่งห้องนอนหนุ่มโสดสาวโสด เพราะเป็นสีให้โชคด้านของความรัก เพิ่มเสน่ห์แก่เพศตรงข้ามได้ดีค่ะ ทำให้เจอเนื้อคู่เร็ว สาม ให้รักษาความสะอาด สิ่งที่ควรใส่ใจอย่างมากที่สุดก็คือความสะอาดค่ะ เพราะห้องนอนเป็นแหล่งรวมพลังงานที่ส่งผลต่อเจ้าของห้องโดยตรง ดังนั้นการที่ห้องนอนของคุณเต็มไปด้วยสิ่งของที่สกปรก มีแต่เศษขยะ และวางเข้าของกระจายเต็มห้อง จึงเป็นสิ่งที่ทำให้ดวงตก มีแต่ความขัดแย้ง ดังนั้นคุณควรจัดห้องนอนให้เป็นระเบียบไม่มีขยะ และไม่ควรวางสิ่งของไว้ใต้เตียง เพราะถือว่าเป็นจุดถ่ายเทพลังงานที่เข้าออกตลอด การวางของใช้ต่างๆไว้ใต้เตียง ถือว่าเป็นการ ถือว่าเป็นประตูปิดกั้นพลังงานให้ไม่สามารถเข้าออกได้ค่ะ สี่ ไม่ควรมีฝ้าหลุม ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ห้องนอนไม่ควรมีฝ้าหลุม เชื่อว่าจะส่งผลเสียต่อเรื่องของสุขภาพ อาจเจ็บป่วย ปวดหัว วิงเวียนศีรษะได้ ข้อแนะนำสำหรับห้องนอนที่มีฝ้าหลุม ให้นำเหรียญสิบจำนวนสิบแปดเหรียญมาวางไว้ ในด้านของฝ้าหลุมแต่ละด้าน เพื่อเป็นการแก้เคล็ดค่ะ ห้า หลอดไฟ ห้ามส่องตรงลงเตียงนอน บนเพดานห้องนอนห้ามมีหลอดไฟส่องตรงลงมาเตียงนอนค่ะ เชื่อว่าการมีหลอดไฟส่องลงมาโดนตัวเราโดยตรงในขณะที่นอนอยู่นั้น จะทำให้พบเจอกับปัญหาต่างๆอยู่ตลอดเวลา หรือมีภาวะเรื่องของสุขภาพไม่ดี มักเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆค่ะ และ หก หลีกเลี่ยงติดภาพคู่รักในห้องนอน ภาพคู่รักไม่ควรอยู่ในห้องนอน ควรอยู่ระหว่างทางขึ้นบันได ห้ามนำไปติดในห้องนอนเด็ดขาดค่ะ โดยเฉพาะเหนือเตียงนอน เนื่องจากภาพชุดแต่งงานของเจ้าสาวที่ยาว หรือแม้กระทั่งการใส่รองเท้า เปรียบเสมือนการปกคลุมและเหยียบย่ำเราตลอดเวลาที่เรานอนหลับ หากต้องการติด แนะนำให้ติดทางขึ้นลงบันไดจะดีที่สุดค่ะ เอาเงินเข้าบ้าน เข้ากระเป๋าสตางค์ ทำสามอย่างนี้ใช้ทรัพย์น้อย เห็นผลชัวร์ ท่านผู้ฟังคะ การทำพิธีกรรมต่างๆ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่มีกันมาอย่างยาวนาน เช่น การไหว้เจ้าที่เจ้าทาง การจุดธูปขอขมากรรมกลางแจ้ง วิธีการย้ายเข้าบ้านใหม่ หรือแม้กระทั่งการพับเงินเฮงใส่กระเป๋าสตางค์เพื่อเรียกทรัพย์ และวันนี้เราขอนำเคล็ดลับวิธีเรียกทรัพย์ ขอแนะนำให้ทำสามอย่างนี้ หรือทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อเรียกทรัพย์เข้าบ้าน เข้ากระเป๋าสตางค์ จะมีกินมีใช้ ไม่อดอยาก การเงินไหลลื่น ไม่ติดขัด ไม่มีคำว่าไม่มี เกิดขึ้นกับตัวเองอย่างแน่นอนค่ะ มาติดตามรับฟังว่ามีอะไรบ้าง วิธีที่หนึ่ง การบูชาเงินค่ะ เคล็ดลับง่ายๆ มีเงินเหลือกินเหลือใช้ ไม่อดอยาก สิ่งที่ต้องเตรียม หนึ่ง นำข้าวสารใส่แก้ว สอง ใส่แบงค์อะไรก็ได้ ลงท้ายด้วยหมายเลขแปดค่ะ สาม นำเหรียญสิบบาท เหรียญห้าบาท เหรียญสองบาท เหรียญหนึ่งบาท และเหรียญสตังค์ใส่ลงไป หลังจากนั้นให้ว่าคาถาเรียกทรัพย์ เริ่มต้นด้วยการตั้งจิต ว่านโมสามจบ แล้วตามด้วยพระคาถาค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ สิทธัง นะชาลีติ ประสิทธิลาภา ปะสันตะ จิตตา สัทธา ปิยังมะมะ สัพเพชนา พหูชนา สัพเพทิสา สมาคตา กาละโภชนะ วิกาละโภชนา อาคัจฉายะ อาคัจฉาหิ ปิยังมะมะ สีวลีจามหาเทโร สัพพลาโภ นิรันตรัง ตะมหัง สังฆัง ศิรสา นะมามิ พระคาถาบทนี้ให้สวดเก้าจบค่ะ เมื่อสวดคาถาเสร็จ จากนั้นก็ให้อธิษฐานขอเงิน ให้เงินไหลมาเทมาทุกทิศทุกทาง ขอให้มีกินมีใช้ ไม่ติดขัดไม่ขัดสน และขอให้หมดหนี้ด้วยเถิด จากนั้นให้นำแก้วใส่ข้าวสารและเงินไปวางไว้บนหิ้งพระ ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ วิธีที่สองที่แนะนำก็คือการบูชาไข่วางบนข้าวสารค่ะ บูชาไข่ข้าวสารเรียกทรัพย์เข้าบ้านแบบตำราโบราณ สิ่งที่ต้องเตรียม หนึ่ง ไข่ไก่ให้เลือกเบอร์ใหญ่ที่สุด แปด ฟองค่ะ สอง ข้าวสาร หนึ่งถ้วยค่ะ สาม ภาชนะใดก็ได้ที่ใส่ข้าวสารและไข่ได้ แปด ฟองพอดี ให้คุณนำภาชนะชนิดใดก็ได้ที่เตรียมไว้ ใส่ข้าวสารลงไปในภาชนะนั้น และให้นำไข่ไก่ที่เตรียมไว้ แปด ฟอง วางไว้บนข้าวสาร ตั้งไว้ทางทิศเหนือของบ้านค่ะ หรือว่าให้ตั้งหน้าหิ้งพระก็ได้ โดยไม่ต้องจุดธูป ให้ตั้งจิตแล้วตั้งนะโมสามจบ จากนั้นให้ว่าพระคาถาดังนี้ พุทธังนำมาเงิน ธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของ เอหิมะมะ ให้ภาวนาเก้าจบ หลังจากนั้นให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เงินไหลมาเทมา ไม่มีขาดสายค่ะ และขอย้ำว่าต้องเปลี่ยนไข่ใหม่ทุกๆเจ็ดวัน และเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งหากมีโชคลาภ สามารถนำไข่มาประกอบอาหารได้ค่ะ แนะนำว่าให้ใช้ไข่เบอร์ใหญ่ที่สุดในการบูชา เป็นการดึงดูดโชคลาภเงินทองทั้งแปดทิศ ข้าวสาร กล่าวคือ ตามฮวงจุ้ยห้องครัวที่ดี จะต้องมีข้าวสารเต็มถัง อย่าให้ขาดค่ะ เชื่อว่าจะทำให้เจ้าของบ้านและผู้อยู่อาศัย มีกินมีใช้ ไม่มีติดขัด เงินทองไม่มีล่อยหลอ เหมือนข้าวสารที่เต็มถังอยู่เสมอค่ะ ส่วนไข่ไก่นั้นเปรียบเสมือนทองคำ การวางไข่ไก่แปดฟอง ใส่ตะกร้าเอาไว้ในห้องครัว เป็นเหมือนการวางทองคำไว้ในบ้านค่ะ จะช่วยเสริมดวงชะตาด้านการเงิน ทำให้เจ้าของบ้านร่ำรวย มีกินมีใช้ไม่มีหมดค่ะ วิธีที่สาม ให้ทำบุญแก้กรรม การเงินค่ะ ซึ่งการทำบุญนั้นก็มีอยู่หลายวิธี ขอแนะนำให้ทำตามนี้ค่ะ สำหรับท่านใดต้องการเสริมบารมีด้านการเงิน ต้องการแก้กรรม ด้านการเงิน การเงินมีปัญหา เก็บเงินไม่อยู่ ให้ท่านทำบุญด้วยการถวายของ ให้ท่านทำบุญด้วยการถวายของ หรือทำบุญดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้ท่านใส่บาตรพระ ในการใส่บาตรพระ ให้ใส่ข้าวสาร ชนิดที่ดีที่สุด ใส่เต็ม ให้ใช้ถุงพลาสติกห่อก่อนใส่บาตรด้วย ไม่อย่างนั้น เวลาพระเปิดฝาบาตร ข้าวสารจะหก เก็บลำบากค่ะ ได้อานิสงส์กินไม่หมดไม่อดอยาก เรื่องทำมาหากินค่ะ เพราะพระท่านได้ใช้บิณฑบาตทุกๆวัน กับข้าวชนิดไหนที่เขาใส่บาตร เราจะได้ทั้งหมด ข้าวสารในบาตรจะใช้หนี้กรรมให้เจ้ากรรมนายเวรที่เขาจองเวรเรา ข้าวสารหนึ่งเม็ดคูณอานิสงส์ในพระพุทธศาสนาได้อานิสงส์คืนมาเป็นล้านล้านเม็ด ต่อข้าวสารหนึ่งเม็ด จึงใช้หนี้กรรมได้ไว การเงินก็จะคล่องตัว สอง หากท่านใดรู้สึกว่าการเงินไม่คล่องตัวสักที วิบากกรรมทางการเงินเยอะเหลือเกิน ใช้เขาเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที หรือมีปัญหาด้านการเงินตลอด แสดงว่าชาติที่แล้วติดหนี้กรรมเขาไว้เยอะ ต้องแก้ด้วยการถวายข้าวสาร หนักกว่าน้ำหนักตัวเราณปัจจุบัน บวกไปอีกหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ถวายเป็นสังฆทานวัดใดก็ได้ และต้องกล่าวคำถวาย ให้เตรียมสังฆทานหนึ่งชุด แล้วถวายข้าวสารเป็นบริวารของสังฆทานไป เช่น หนัก หกสิบสาม กิโล ก็ถวาย หกสิบสี่ กิโลค่ะ หากทำหมดทีเดียวไม่ได้ ให้ทำทั้งหมดภายใน สาม เดือนค่ะ แบ่งทำ ไม่ใช่เอาไปมอบให้นอกเขตพระพุทธศาสนา เนื้อนาบุญมันน้อย ได้บุญน้อย ต้องในเขตพระพุทธศาสนาจึงจะแก้กรรมได้ จากนั้นให้ตั้งใจกรวดน้ำ ว่าหากใครเคยติดหนี้ไม่ได้ใช้ในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาตินี้ทั้งหมด เราขอชดใช้ด้วยอานิสงส์จากการถวายข้าวสารเหล่านี้ แด่เนื้อนาบุญพระพุทธศาสนา บุญนี้ขอให้ถึงแก่ทุกรูปทุกนามที่เราติดหนี้ท่านเทิน NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ